ฝนตกอีกแล้วครับ ก็เลย ฝนเลยครับตกอีกแล้ว
<laughs> ตัวแข็งก็แพ้บาดเนี่ย
โอ้
รู้ตำบลเสือกว้าวมาเลย
เป็นไงครับมากับฝนแก
มากับฝน
โอ
มาได้แล้ว
้
แป้งก็ไม่ได้ทา
ฮะ
ยากหลายแป้งก็ไม่ได้ทา จ้า
มาเจอคุณพ่อพงนะครับที่ตลาด นัดโคกระบือบ้านนาฝายตำบลนาฝาย อำเภอเมืองชัยภูมิพ่อพงมื้อนี้วันอังคารที่เท่าไหร่มื้อน่ะพ่อ
25ครับ
โอ้25 <laughs> นึกว่า
มีหัวกำลังเริ่มเข้านะ
โอ้ครับเพราะว่า
อากาศกับฝนที่ตก
ให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับตอนนี้ฝนกำลังลงเม็ดแล้ว
ลงปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วเดี๋ยว
ลงแล้วครับมาพ่อพงมาเดี๋ยวเพื่อฝนตกแห้งครับที่ว่าได้เว้ากันได้ไม่อยากโตมาไหนครับ
ผู้นี้25,000ครับบ่แพง
โอ้ได้มางบผูแล้วทั้งมื้อน่ะ
ครับมีงอผู
โอ้งบผู25,000วันนี้พ่อพง
ครับ
ฝนตกแล้วพ่อ
ตกแล้ว
เป็นนุ่มน้อยไปขุนนะพ่อเนาะ
กับหัวขุนเนาะเอ็ดพอฟันก็ได้ตัวนึงอ่ะ
งอขุนงอขุน 25,000ก็ตกตัวละ12กับ500
2 13 12
ครับมาพ่อพงขอเบอร์ก่อนครับมา ครับ
063 589 8236
พ่อพงแม่บนบ้านหนองบัวขาวเลยครับเด้อ
งอวัยรุ่น
ในห้อยกำลังเข่าเลยครับ ว่าการฟ้าวน้ำฝนน้ำห้อยเนาะ
ครับผม
ได้หัวเลี้ยงแล้วมั้งเนี่ย
ครับงัวเลี้ยงครับ
เมลูก
แม่บ่แม่นแม่ลูกหรอกครับ แต่ว่าอีตัวนั้น
โอเดียวกับเดียวเตี่ย
ครับผม
เอาสนะสาวน้อยก้อนห้อยแล้ว
สาวน้อยว่าไป9,000ครับ
เอาพันหนังไงด้วยครับ
ทางไงว่าไป29ครับท้อง7 เดือน8 เดือนแล้วครับ
ผสมผู้ใดไว้ให้เราน่ะหนังไงน่ะ
โค้มโตครับโค้มโต
โอ้ผมโตจักโตแล้วห้อยแหล่พันลูกครับ
ครับ ลูกสองข้านี่ครับ
โอ้ลูกสอง
ครับ
140ขึ้นพุ่นละเนาะ
ครับครับครับ
140พุ่นละ
ครับ
ฝนกำลังลงเม็ดมาขอเบอร์ก่อนครับห้อยแหล่ ครับ
093 428 2030 ครับ
ห้อยแหล่จากบ้านข่าว
ครับเพิ่ง
หลาน้อยจะได้ก็หลาน้อยนะ
ว่าไว้9,000ครับ
9,000อีหลานั่น
ว่าไว้29ครับ
หยิบเก่าโตลองเหล่าได้ครับเด้อนะครับได้มา
ครับผม
งัวเลี้ยง
ว่าแห้งหลายเห็นว่าอะไร
เอาคุณพ่อ
จะมาปั๊มพายุฝนไหล
เราตื่นเขาติดไหนคุณพ่อเนี่ยเราคือ
ตื่นว่าเขาก็เข่าว่าเขาก็จับมาก
โอ้
ตื่นรถ
เราเมารถน้อยแล้ว
เอ้ย
จะไปใกล้แล้วไหลได้ครับ
ห้องไว้ห้ามเขาขาดที่โดด
ในห้อยกำลังเข่ากันเลยครับ แต่ว่าฝนกำลังลงเม็ดครับนี่ก็ได้บ่รู้ว่าที่ ตกบ่แต่ว่าขึ้นมาแล้วลงเม็ดมาแล้วนะครับ ห้อยเขียนนะครับ จากบ้านหนองนกเขาเนาะ เห็นบ่ครับ
ครับครับ
ตำบลนาฝายเมืองชัยภูมิใกล้ๆตลาดนี่แหละครับบ้านเราได้มาเมื่อนี้เต็มรถ6 ล้อเลยของเราอะครับมื้อนี้ ยกคอกไปเลยแล้วเนี่ยห้อยเขียน
ครับคอกมาเลย
มาหนังไงก่อนครับมา
เอ้ยนางไงเขามีลูกติดครับก็
ใส่ลูกคอตัวใดครับ
ลูกเขาตัวข้างหลังว่าดีจัดเขามาหากันนะ
ตัวที่แขนกระดิ่งดิ้งดิ้งนั่นบ่ครับ
นั่นแหละ
อาจจะพูดตัวเมียนะครับนั่นน่ะ
ตัวผู้ชาย
อ๋อลูกคู่นี่บักหลาน้อยนี่เนาะ
ครับลูกรอ
ตอนนี้ท้องเขาได้ครับ
ต้องในเดือนหนึ่งครับผ่านเดือนหนึ่งผสมจริงผสมจริงครับ
ผสมบ้านๆ เอาผสมจริง
ครับ
135อยู่ดอกครับนี่ได้หนังเขาเลยครับลูกเขานี่บักหลาน้อยตัวนี้ ก็ดีประมาณ 4-5 เดือนเนาะลูกเขาครับเนาะ
โอ้อยู่ครับประมาณ7 เดือน
เกิดแล้วเตี่ย
เกินแล้วครับ 7 เดือน
อ๋อ เอาเท่าไหร่ครับพ่อเขียน
เอ้าสาวหกแล้วครับครูเนี่ย
26ได้2 ตัวเลยครับ3ตัวได้ท้องหนังนี่หนังกำลังไอ้ก้มอยู่นะ
ครับ นี่ผู้บ่าวน้อยด้วย
บักลาเอาบักลาเอา
15,000ด้วยนะครับ
หมื่นกับ500 500คือเป็นหม่องพอได้ต่อกันเนาะ
พอได้คุยกัน
ค่าเอ็มร้อยนี่ได้ครับอ่ะ
อันนี้กับ10,000เนี่ย
ตัวละ10,000
ครับนี่แม่นาง
สองตัวนี่10,000ติครับ
ว่าตัวนี้10,000ตัวนั้น
อ๋ออีหลาที่สนเขาเดี๋ยว10,000
ครับ ข้อเขาจืดเนี่ย มาสวยๆสกปรกเลย
คันติเป็นไงติว่าจืดเนาะคัน
ครับ
เพิ่นติอ่ะอีหลานี่ได้ไหนครับอีหลาก้มอยู่นะ
ครับเวลากลมนี่15,500 นะครับ
15 เนี่ยหนังเขาดีนี่เลยครับ
เนี่ยดังสวนทับแล้วล่ะ
อ๋อหัว
ก็
สาว
มาสาวใหญ่แล้ว
โอ้ไทยดีตลอดเนาะหอยเชียนเนาะ
10 กว่าเดือนแล้ว
โอ้ไทยดีดีดี
16 17 เดือนแล้วสวน
หอยเชียนขอเบอร์ได้เห็นเนี่ยฝนลงเม็ดแล้ว
ครับ 0884836088นั่นไอ้นี่
ครับ ไทยดี
มันบอกเข้าไปหาแม่มันเนาะตะกี้มันอยู่ไหนพุ่น
มันตัวนั้นมันกันไว้มันเต็มรถได้ครับห้อยเชียน
บ่ตอนนั้นมันอยู่พุ่นมันแทรกออกมาเลยนะรถสะบัดบัดนึงยังไงมาแท้แล่อยู่ดักเลย
เอาต่อเราเลยครับเด้อเอาต่อเรา คันนี้ตีก็ตีมองคอกรถจื้นเนาะ
เออ
ตัวนี้มัน
มองลดราคาที่รถเนาะห้อยเชียน
เล่นนมด้วยฝนตกมันค่อยที่ถอด
จื้นอยู่ พ่อแหล่เรามาจากบ้านข่าวนะครับมื่อนี้ได้หนุ่มน้อยมาซีตัวแล้วพ่อแหล่
ครับ
หลายเท่าไหร่ครับ
รายละ12,500ครับ
ท่อกันเบิดเลย
ครับราคาเดียวกันเบิดเรียกเอา
ถึง 4 ตัวเอาเพื่อพี่น้องเอาไปขุนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาไปขุนเพื่อขนาดได้กำไรจากตัวละ400 500เนาะพ่อเนาะต่อเดือนพ่อแหล่ขอเบอร์เลยครับมา
ครับ 0862470525
พ่อแหล่จากบ้านข่าวได้ครับเด้อนะครับ
ครับผม
พ่อแหล่ฝนตกเม็ดลงเม็ดเลยไหมครับ ตอนนี้ฝนตกเลยครับตอนนั้น หมุนกระจกซะพ่อแหล่เดี๋ยว ก็หน้าฝนมันสาดเข่ารถครับ วัวสาวพ่อมาด้านไหนครับเนาะแต่ว่าสาวน้อยตัวนึงนะพ่อเนาะ
ลองหมื่น เออ ลอง 15,000
อ๋อเปิดไป15,000นะพ่อเนาะ
เออ
ราคาว่าหรอครับนะ
เออราคาว่า
อายุประมาณจากเดือนแล้วเนาะพ่อ
มัน2 ปีที่เข้าเนี่ยแหละ
2 ปีที่เนี่ย
เออ
ฮอดแล้วบ่ครับ
ฮะ
อ๋อ
เออ
สูงร้อยเท่าไหร่พ่อ 130ขึ้นได้แล้วเนาะ
130 140 100
เอาพ่อมาเอาเบอร์มาเนี่ยมาพ่อมา
เออ
เบอร์ครับ เบอร์โทรศัพท์พ่อ ครับ
0833816822พ่อมา
พ่อมาบ้านยังบาเลยครับเด้อ
ยังบาเมียงน้อย
แล้วได้สาวน้อยมาตัวนึงอันนี้คือที่มันขูดเหล็กนะพ่อเนาะ
เอออันนี้บาทมันห้ารถ
รถเราเหล็กได้ครับเนี่ย
เออ
เอาค่อยต่อเราเอาเลยครับเด้อพี่น้อง
มาเอาโทรศัพท์ มันนี้
เมื่อวานนี่ก็ที่ไปรถเบรกแตก ไปเปลี่ยนเบรกมายังไม่
ว่าอย่างไรกัน
ห้อยขามาจากหนองบัวแดงเป็นได้หนองบัวแดงฝนตกบ่ครับ
ครับ ไอ้ตกแต่เมื่อคืนแล้วครับตี 2ครับ
อ๋อ อันนี้อนาคตพ่อพันธุ์สิครับนะ
ครับพอพันครับ
ประวัติเรามีบ่ห้อย
นี่ผมก็นี่กันผมเพิ่งเอามากันครับ
อ๋อ
บ่ได้ถามเพิ่นแม่
อายุได้ครับนะ
ลูกครับ
อายุเรา
ปีกว่า2 ปีครับ ปีกว่าละ
อ๋อกำลังที่ฝึกเนาะกำลังที่ฝึก
กำลังที่ฝึกทับครับ
ร้อยเท่าไหร่เนาะความสูงแล้วนะครับ
โอ้150เลยมั้งครับ140
40ขึ้นอยู่ดอกเนาะ
40ขึ้นครับ
ครับเป็นบักลาเป็นสองเฉดได้ครับเด้อ
ครับ ครับ
หน้ากับท้ายสีที่เข้มตรงกลางสีออกสีแดงเท่าไหร่ครับว่าไป
พอว่าไว้เท่าไหร่นะ
ตัวนี้ว่า30,000
ว่าไว้ 30,000นะครับ
อ๋อ30นะครับ
ครับ
ตัวไรอีน้อยลูกนั่นแหละ
ครับเดี๋ยว
อ่ะ
เราทายตัวนี้กัน
ที่นี่อีกตัวนึงเป็นสาวน้อยดีครับนะ
ครับ
อีกสาวน้อยตัวนึง
ครับ
ได้สาวน้อยโทนออกสีขาวๆมานะครับ
ครับ
แต่ว่าเขายังไม่ได้สนเนาะ
ครับ
เท่าไหร่นะห้อยขาสาวตัวนี้เปิดไว้
เอา ว่าไว้ 13,000ครับ
13,000ราคาว่าดอกเนาะ
ครับ ครับราคาว่า
ตำหนิกี่คนบ่มีดอกเด้อ
ก็ มีคอมันเจ็บนิดนึงครับเหยียบกันแต่น้อยครับ
อ๋อเจ็บขา อ๋อเจ็บขา
ก็ไปอยู่ที่ไปอยู่
มาห้อยขาที่ขอเบอร์ที่ไหนมา
เหยียบกันมาครับ ครับ 0872567069ครับ
ห้อยขาจากหนองบัวแดงนะครับเด้อ
ครับทางท้ายหนองแดงครับ
เอาไปต่อเรา
นี่ห้อง นั่นเอาไป
ต่อเหลาครับ
ห้องไว้30,000น่ะ อันนี้10,000 อยู่ท้ายน่ะ
มีหม่องปล่อยบ่ครับเสียภาพ
ต้องห่วงครับ
นาทีละหาครับผมใครไปด้วยนะ
หลายตัวแล
อย่ารัดไป้แล้ว
ว